ในอดีตนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีการทำลายในเรื่องของทรัพยากรค่อนข้างที่จะสูงมาก ชาวบ้านที่นี่จะประสบปัญหาเรื่องของ ข้าวไม่พอกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่ลาดชันก็เลยมีการทำไร่ในลักษณะของการทำไร่หมุนเวียนก็เลยทำให้การทำลายในเรื่องของการตัดต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ศูนย์ภูฟ้าพัฒนานะครับก็เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเฉพาะอำเภอบ่อเกลือเป็นพื้นที่ต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน ปัจจุบันนี้เราก็ได้น้อมนำเรื่องของพระดำริของพระองค์ท่านในเรื่องของโครงการสร้างป่าสร้างรายได้การทำเกษตรพื้นที่ ลาดชันเนี่ย ครับควรจะทำในรูปแบบไหนโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชสี่ชั้นเรือนยอดผสมกับ ไม้ป่าผสมกับไม้เศรษฐกิจนะครับเพื่อให้ได้ทั้งป่าแล้วก็ชาวบ้านก็เขายังมีรายได้ ถามว่าเคยท้อไหมไม่เคยท้อนะครับเพราะว่าเราชอบในเรื่องของงานด้านการพัฒนาอยู่แล้วนะครับที่ทำร่วมกับตัวชาวบ้าน ความอุดมสมบูรณ์ที่กลับมาเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของต้นไม้แล้วก็เรื่องของดิน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของน้ำที่ได้คืนมา ในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นต้นแบบเพื่อที่จะขยายผลงานพัฒนาตรงนี้ไปสู่พื้นที่ รอบๆโครงการหรือรอบๆศูนย์ของเรา เราทำงานในส่วนของโครงการพระราชดำริเราคิดว่าเราภาคภูมิใจมากกว่าในเรื่องของสนองพระราชดำรินะครับแล้วก็ได้ ช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาขาดโอกาส เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจครับ